สวัสดีครับผม เอกพงษ์อินแก้วครับในนามวงการรถที่เขารู้จักก็แบงค์ชบานนทบุรีครับก็จะเป็นรับงานทั่วไปเลยครับงานรถบ้านปกติแล้วก็รถแข่งเราได้หมดก็จะมีรุ่นตัน6มีตัน7ครับ2005มีหมดครับ เริ่มแรกต้องอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับว่าต้องการ step แบบไหน1 remap อย่างเดียวสตาร์ทก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ครับคันหลังนี้จะเป็น รุ่นตัน5ครับตัน5ก็จะเป็นเครื่อง 3,200 อะไรพวกนี้ครับช่วงล่างก็จะเป็นพวก A-arm ครับมี A-arm นะ anti ปกติทั่วไปเลยครับไล่น้ำหนักเอาบางส่วนออกที่มันไม่จำเป็นเอาออกครับก็จะมีพวกแชสซีเล็กน้อยแล้วก็เป็นพวกในหัวเก๋งครับก็อย่างต่ำก็ได้อยู่ประมาณเกือบ100 โลครับ เป็นยีราฟครับยีราฟแท้แล้วก็เอามาโหลดเตี้ยเอาคันของยีราฟนี่จะมี โหลดหลังใช้กับแหนบมาไว้ใต้เพลาครับแล้วก็ใช้แหนบแค่2แผ่นมี anti roll bar ครับโช้ค A-arm โช้คหน้าจะเป็น step ของ D-Max ตัวเตี้ยส่วนฝาโปรงหน้าส่วนฝาโปรงท้ายจะเป็นของอากานะทั้งหมดครับฝากระโปรงนะครับส่ง paint ที่โอมคาร์บอนครับซื้อผ่านตัวแทนโดยของโอมคาร์บอนทั้งหมดเลยครับห้องเครื่องเราจะเป็นแบบจัดหัว fitting ทั้งหมดทุกจุดครับเก็บห้องเครื่องเก็บสายไฟ ภายในรถก็จะมีแค่เบาะสตาเดียครับหลังคาร์บอนแล้วก็มีพวงมาลัยนาดี้ก็วัดบูธผมไม่ค่อยเน้นอะไรภายในเยอะแยะครับเพราะว่าเราใช้เป็นรถเดินทางด้วย ก็มันจะได้ทั้งแข่งได้ทั้งโชว์เลยครับส่งเวลาไว้ตอนนั้นที่ดีสุดคือ 13 13 0 เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะสำหรับล้อเวนอมตัวนี้พี่ใส่แล้วมันดูดันดีครับดูมีพลังทรงอะไรสวยงามดีครับล้อมันก็มีน้ำหนักเบาจุดโดดเด่นของมันก็คือมีตัดเส้นสีแดงขึ้นมาทำให้เราแบบมองเห็นได้ชัดขึ้น รถสวยรถโชว์อะไรเรารับทั้งหมดทำเครื่องได้ทุก step นะครับตกแต่งห้องเครื่องจัดทรงทั้ง remap จูนกล่องติดต่อได้ที่แบงค์ชบานนทบุรีได้เลยครับ 093-636-9689 ครับ